สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเซอร์ไมกี้และตอนนี้อยู่กับ EVAGAMER เจ้าเก่าหรือเจ้าใหม่วะ
เจ้าเก่าดิวะ เจ้าใหม่ไม่มีดิเออ
เจ้าเก่าอะ โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นโหมดซอมบี้ใน naraka bladepoint นะครับซึ่งก็เป็นโหมดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมโดยโหมดซอมบี้นะฮะคร่าวๆเลยจะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับผมก็คือฮีโร่นะครับผมแล้วก็ซอมบี้ธรรมดาแล้วก็เป็น
ราชาปีศาจ
หัวหน้าซอมบี้ราชาซอมบี้ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งราชาซอมบี้เนี่ยจะสามารถแปลงร่างเป็นคนได้นะครับผมแปลงร่างเป็นคนเพื่อไปป่วนไปป่วนคนที่แบบว่าทำการปลูกต้นไม้คือต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่มันเหมือนกับคนเนี่ยต้องไปช่วยกันปลูกต้นไม้สามจุดนะครับ
เออ
ให้ต้นไม้เนี่ยมันงอกงามนะครับจนออร่าสีทองเนี่ยมันกระจายพื้นที่และทำให้พื้นที่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่บริสุทธิ์ประมาณนั้นนะครับผมส่วนส่วนซอมบี้เนี่ยต้องทำให้ทุกพื้นที่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่ อ่าสกปรกนะครับ เขาเรียกว่าอะไร
โจมตีต้นไม้อ่ะ
เออเหมือนกับต้องต้องคอยทำลายต้นไม้เพราะว่าไอ้ไอ้ต้นไม้เนี่ยมันทำให้ซอมบี้เนี่ยตายนะครับผมถ้าเกิดว่าซอมบี้เนี่ยไปโดนไปโดนออร่าต้นไม้ก็จะตายนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยซอมบี้เลยต้องทำลายนะฮะง่ายๆคือซอมบี้อ่ะฆ่าคนนะครับผมส่วนคนเนี่ยต้องเก็บต้องเก็บซากต้นไม้เนี่ยแล้วก็ไปปลูกให้มันเติบโตจน
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ส่วนซอมบี้ซอมบี้ปกติเนี่ยก็มีหน้าที่แค่ตีตีธรรมดาเลยแล้วก็สามารถวางต้นไม้หลอกได้ด้วย
อ่า
ซึ่งต้นไม้หลอกเนี่ยเมื่อเก็บปุ๊บเนี่ยจะโดนขังนะฮะฮีโร่จะโดนขัง
โดนล็อกขาประมาณกี่วิอ่ะ
ฮีโร่เนี่ย อุ้ยนานนะประมาณสามสามสามวิได้มั้งสามถึงห้าวิอ่ะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าเกินผมว่าเกินสิบกว่าวิได้มั้งสิบวิได้
ผมว่าเกินนะฮะถึงถึงไม่เกินเนี่ยซอมบี้มันสับฮีโร่ประมาณสองทีตายสองสามทีตาย
เออ
ซึ่งมันแต่ฮีโร่ก็สามารถเกิดใหม่ได้นะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับทั้งการเล่นแบบคนนะฮะแบบแบบเป็นตัวฮีโร่แล้วก็แบบเป็นซอมบี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปกัน
เอ้ยกดดิ
พร้อมไหม
พร้อมดิ
ไปเลยคุณไม่กดล่ะ
ลืม
<laughs> อ่าพยายามเลือกลงจุดที่เห็นป่ะมันจะมีเหลืองๆอ่ะสามจุด เลือกใกล้ๆตรงสุดนะ คือต้องบอกว่า เราอ่ะถ้าเป็นฮีโร่นะเราจะเป็นคนปลูกต้นไม้คือมันจะมีแบบเหมือนกับมีรากไม้ตกตามพื้นอย่างเงี้ยตะกิดต้องไปเก็บ ไปเก็บมาใช่ไหมแล้วก็เอาไอ้ที่เก็บอ่ะไปปลูกต้นไม้ทองทองที่ตามจุดนั้น ให้มันโตให้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสามจุดก็คือเราก็จะจบกับภารกิจสำเร็จ
อ๋อ
สำเร็จฝั่งฮีโร่นะ
อ๋อ
ส่วนฝั่งซอมบี้ไม่มีอะไรเลย
ไปค่ะ
ฆ่าให้หมด ไล่ฆ่าให้หมด
ได้เลยจัดไป
แล้วก็จะมี skill ulti ที่วางต้นไม้ปลอมเป็นต้นไม้ปลอมถ้าฮีโร่มาเก็บอะฮีโร่จะติดราก แล้วเราก็ไปฆ่าประมาณนั้น
อืมมันมีสามฝ่าย
แล้วฮีโร่น่ะจะอยู่จะอยู่นอกวงไม่ได้เพราะว่าอยู่นอกวงเนี่ยเลือดมันจะลด แต่ส่วนซอมบี้เนี่ยอยู่นอกวงได้แต่อยู่ในวงทองไม่ได้คือในวงในวงต้นไม้อะจะอยู่ไม่ได้
ผมอยู
ประมาณนั้น
่สถานะปัจจุบันเป็นฮีโร่
ไอ้ฮีโร่เหมือนกัน
แล้วต้องไปเอาไม้ต้นไม้อยู่ไหน
มันต้องเก็บ มันตามพื้นอ่ะมันตรงทองอ่ะต้นทองทองอ่ะ
ผมเก็บมาแล้วอันนึงอ่ะ
เอาเก็บแล้วไปไปปลูกข้างในต้นไม้อ่ะตรงวงอ่ะ
ปลูกตรงตรงตรงไหนวะ
ตรงจุดไงตรงจุด มันมีสามจุดอ่ะที่ผมบอกอ่ะ
อ๋อโอเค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 
จุดสีทองอ่ะ
แดนมืดกลัดก่อนมันให้ปืนผมมาว่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่มีมันจะไม่มีอาวุธเลยเลยมันจะมีปืนอันเดียวเราต้องไปซื้อเองเว้ย ถ้าเราไปฆ่าพวกนั้นได้แล้วเราแบบไปปลูกต้นไม้ได้อะ มันจะได้เงินแล้วเอาเงินไปซื้อที่กล่อง มันโหดมันโหด แต่เก็บต้องระวังเลยนะบางทีเจอเจอต้นไม้ปลอม
อ๋อโอเค โอเคปลูกแล้ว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 
ประมาณนั้นไม่มีอะไร เออปลูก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 ต้นไม้ปลูกต้นไม้
เฮ้ยมันใครโยนใครโยนใครโยนเข้ามาวะ
พอต้นไม้เริ่มโตอ่ะวงทองมันจะขยายแต่คราวนี้ต้องระวังราชาซอมบี้ไอ ตัวราชาซอมบี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยดับอาณาเขตสีทองได้
อ๋อ
เออ แต่ราชาซอมบี้เนี่ยมันจะมันจะปลอมตัวเป็นผู้เล่นได้ด้วยนะปลอมตัวเป็นเป็นฝั่งคนได้ได้ด้วยมันดูยาก
โหดว่ะ ถุงมังกรหยก โอ้ยโดนยิงเลยวะ
เอ้า
โดนซอมบี้ยิงมา ซอมบี้จะ
เอ้ามันยิงกันเองด้วยเหรอ หลบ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 
เฮ้ยโดนซอมบี้โดนโดนซอมบี้ปลาโดนซอมบี้ปลา
ระวังตายก็ตายนะซอมบี้ไม่ตีหนัก
อะไรวะ ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้คือคนใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
ต้นไม้ไงวะเนี่ย
ตายเลย
ตะกี้อยู่ต้นไหน
อยู่ต้นหนึ่ง
บนซ้ายล่าง ต้นหนึ่งเหรอ
แล้วผมต้องกลับไปเกิดยังไงอะ
ผมก็ข้างบนเนี่ยผมอยู่ต้นสอง
กลับไปเกิดต้นไม้เหรอ
เราต้องไปเกิดที่จุดไอ้ดอกดอกดอกบัว
โอเค
กิตวิ่งจุดเกิดจุดดอกบัวบัวดอกบัวแล้วกด E เหมือนเดิม
ตายให้กี่รอบวะเนี่ย
รอบเดียวรอบเดียว เกิดได้รอบหนึ่ง
ราชาซอมบี้ ถูกสังหารแล้ว เอาลอบลากปลอมลากปลอม ชิบหายไปป่วงแล้ว
เจอตัวปลอมเหรอ
เจอลากปลอมเจอลากปลอม
เฮ้ยขยายร่างแล้ว ต้นสองขยายพื้นที่แล้วครับผม
ต้นหนึ่งขยายไปแล้ว
ต้นสองมีตังค์ยังวะเนี่ยกูซื้ออาวุธได้ยัง ซื้อไปตีผี
เฮ้ยใครยิง
ซื้อไม่ได้ว่ะอาวุธแม่ง ราคาหมื่นหนึ่ง มีอันตีอยู่น่าจะได้
โอเค ไอ้ซอมบี้ โอ้ ซอมบี้ใช้ sniper ยิงผม
<laughs> มันมีขวานมันมีปลาขวานอยู่ซอมบี้อ่ะ
มันเอาปืนมายิงอะซอมบี้ที่ไหนเอาปืนมายิงวะ
ซอมบี้ถ้าเอาซอมบี้เอาปืนยิงคือน่าจะเป็นตัวราชาซอมบี้อ่ะมันปลอมมันมันมันปลอมเป็นคนงั้นมันถือปืนไง
อ๋อ
ต้องระวังต้องระวังผมไปต้นสามต้นสองน่าจะใกล้ละต้นหนึ่งก็ไม่ใกล้นะต้นสามไป
良い仕事をするには良い武器が必須。
ได้ปืนนี่มาอย่างเซ็ง
คืออะไร
ปืนปืนใหญ่อยากได้ปืนคาศิลามากกว่า
เฮ้ยปลูกปลูกปลูก
ต่อมาอยู่ช่วงต้นไหน
ต้นสามต้นสามเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะร้อยแล้ว
良い仕事をするには良い武器が必須。
โคตรยากเลย รอด
เฮ้ย
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ของไหนอ่ะ
民族も無敵ではないの。
อ๋อใกล้แค่ใกล้
น่า เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์สองใกล้จะขยายเต็มที่มีเงินสี่พันห้าซื้ออะไรได้บ้างซื้ออาวุธอะไรไม่ได้เลยให้ตายเถอะ
我に迷いなし。
โอเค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 ได้ต้นไม้มาแล้ว
ผมจะไปเก็บดอกไม้ที่ไหนวะเนี่ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้นไม้เบอร์หนึ่งโอเคห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วอุ้ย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 
เบอร์สองเบอร์สามแปดเอ็ดต้นไม้กำลังพุ่งพวยพุ่งเลย
ต้องไปฆ่าซอมบี้
โอ้
我に迷いなし。
โอเคสวย
เฮ้ยชนะเลยเลย
เออเรียบร้อย
เก็บครบเหรอ
เออ
แจมนี่มัน Harvest Moon
<laughs> ปลูกผักปลูกต้นไม้
<laughs> ปลูกต้นไม้ดีว่ะ
ปีศาจเอ็น
อ่าเฮ้ยผมเป็นอีเอ็นลอร์ดผมเป็นหัวหน้าซอมบี้ป่ะคุณ
เฮ้ย
มาว่ะ
นี่แน่ฆ่าไปหนึ่ง <laughs>
เฮ้ย ข้าไวจังแปลงร่างเป็นคนก่อน
เฮ้ยมีคนแปลงร่างเป็นคน
ไอ้ผมนี่แหละเอ้ยทำเป็นเนียนเนียนก่อน
นี่แน่
อุ้ยแต่ตรงนี้มันเยอะมากเลยว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยต้นไม้
ผมไงผมทำให้มันหายไป
เฮ้ยดีมากเลยต้นไม้เฮ้ย
โอ้ยกูกลับร่างเดิมแล้ววะ
ฮ่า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 
ตีตี
สวยฆ่ามันฆ่ามันอุ้ยกลับมาแล้ว
อุ้ย จะฆ่าผมมันจะฆ่าผม เหมือนถ้าผมไปยืนในนั้นนานๆผมจะทำให้มันต้นไม้พังได้ผม
ตายเบย ใช่
มันอยู่มันพังเองงงจัง วงหนึ่งนี่มันมันเยอะมากจะจะ
อืม
ผมมันกระจายแล้วอ่ะผมว่าไม่ได้แล้ว
โอ้ยโดนยักษ์โดนยักษ์โอ้
ต้องไปวงอื่นแล้วต้องไปวงอื่น
โอ้ยโดนยักษ์ฆ่าอือ
<laughs> นี่ได้ไหมสมสกิจเลย <laughs> ผมว่าต้องไปวงอื่นว่ะวงนี้มัน
ไปวงสามไป
คนมันเยอะอะ
วงสามล่าง
สามอ่ะ
ไปไปวงล่างดีกว่ามันเดิน เฮ้ยสวย
เรียบร้อยครับผม เฮ้ยใครจับผม
สับมันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันไอ้พระฆ่าพระเราต้องฆ่าพระ ลุมมัน
เออลุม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 
เออเออ ไอ้พวกจอมยุทธ
เอามันมาเหรอวงน่ะ
วงมันมีจำกัดมั้ง อย่าให้มันเข้าไปอย่าให้มันเข้าไป อืมอย่าให้มันเข้าไปอย่าให้มันเข้าไป อืมเรียบร้อย ฮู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  อย่าให้มันเข้าไปอย่าให้มันเข้าไป
โอ้ เอาเข้ามาทำไม
อืมอืม อืม
เกลียดเวลากดคลิกขวาค้างมันจะเดินหน้าไปทำไม
ใช่
เขาได้ที่หนึ่งแล้ววะไม่ใช่เขาได้อันหนึ่งแล้ว
โอเค
เฮ้ยดับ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 ไฟดับไฟดับไฟดับ
เฮ้ยดับไว้ดับไว้เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน ไปดับก็ฆ่ามัน
ไฟดับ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 
ไปดับก็ฆ่ามัน
มั่ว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 หมดมั่วหมดมั่วหมดไฟดับไฟดับ
ไปดับก็ฆ่ามัน ไอ้พวกจอมยุทธฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย อย่ามาปลูกต้นไม้ตรงนี้
เราไม่ชอบต้นไม้
ข้าต้องการความมืดมิด
เราไม่ชอบต้นไม้
เราชอบความมืด
ไอ้พวกจอมยุทธ ตายตาย เฮ้ยมีคนมีคนมีคนปลูกต้นไม้อยู่หัวถึงโตหัวถึงโต
นี่เนี่ยกำลังยิงมันอยู่มันอยู่คนเดียวด้วยโคตรฮา
เฮ้ยมันมีอาวุธระยะใกล้ อาวุธระยะใกล้เฮ้ยสับเลยสับสับสับ
เฮ้ยเข้าโอ้ย
สวยสวย
ลัดลัดไปลัดไป
เออกูตายกูยอมตาย
โอ้โหอุตส่าห์เข้าไป
เออ นี่แน่มาฆ่ากู อืม ว้า ว้า เฮ้ยต้นไม้ดับต้นไม้ดับต้นไม้ดับข้าจำยุทธข้าจำยุทธ
เอ้ยไปเลยไปเลยบุกทะลวงทะลวงทะลวง
เออฆ่ามัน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 
ทะลวงทะลวงทะลวง
อย่าให้มันอยู่อย่าให้มันอยู่ อย่าเฮ้ยมันโวยวายมันโวยวาย เอ
โดนอะไรตายวะ
อตาย
อ๋อ
มันขยายเพจพอดี
เกตมานะเฮ้ยแต่มันจะหมดเวลาแล้วเราจะชนะแล้วตะกิด
ห้าวิอีกห้าวิอีกห้าวิอีกห้าวิ
พยายามพยายาม
อย่าให้มันอย่าให้มันเสร็จเยี่ยมโอ้โห
เรียบร้อย เราเป็นผู้ชนะทั้งที่ผมเป็นตัวหน้าแต่ผมก็ตายหา <laughs> ไอ้หาโดนวงไม่วงไม่แรงมากวงทอง
เย่ปีศาจต้นไม้ชนะ
นี่คือค่ำ